ค่ะ วันนี้ก็ได้มาเรียนการเย็บตัวกระเป๋าทรงนี้นะคะ แล้วก็รู้สึกภูมิใจมากเลยที่สามารถจะทำกระเป๋าเป็นของตัวเองได้สำเร็จ ก็ดูนะคะเนี่ยค่ะ ก็มาเรียนนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่การ ตัด แบบตามแพทเทิร์นนะคะ แล้วก็ตั้งแต่การ เทคนิคการพันเข็มโดยไม่ต้องมีปม แล้วก็ ในเรื่องของการเย็บตัวกระเป๋าด้านในเทคนิคพิเศษเพิ่มเติมในเรื่องของการติดกระดุมนี้นะคะ ติดกระดุมแป๊กนี่เพราะแต่ก่อนเนี่ยทำกระดุมแป๊กตรงนี้ไม่เป็นนะคะ แล้วก็เทคนิคการเข้าผ้ากุ้นตรงขอบบริเวณกระเป๋า การตัด กระเป๋าให้เสมอกัน แล้วก็การตกแต่งหูกระเป๋าให้มันดูสวยงามทั้งด้านนอกและด้านในนะคะ ก็มีเทคนิคแต่ละอย่างนี้มีเทคนิคหมดเลยนะคะ ก็มาเรียนวันนี้รู้สึกภูมิใจมากเลยค่ะ ที่สามารถทำกระเป๋าเป็นของตัวเองได้สำเร็จ ใบเดียวในโลกค่ะ
โอเคขอบคุณครับแล้วจะแนะนำคนที่มาเรียนในวันที่5 ตุลาว่าไงบ้างครับ
แนะนำว่านะคะก็คือว่า ต้องใจเย็นนะคะ เพราะว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีใจรักกับงานตรงนี้นะคะ ก็จะทำได้สำเร็จอย่างนี้ เพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนเย็บผ้าไม่เป็นเหมือนกันค่ะ แต่ก็สามารถทำได้เป็นอย่างนี้ค่ะ
โอเคเยี่ยมมาก